เราก็สู้ไม่ถอย
ผู้กองคะ
ผู้กองครับเสือ
ไอเสือ
รูปภาพยืนอยู่ที่กำแพง
แย่ค่ะ
สีแดงนี่เป็นตัวในบ้าน
หลักฐานที่เราเตรียมไว้แลกตัวคุณแสงระวี
ไอ้มองรถไปพูดเรื่องลุงแสง
มันหายไปค่ะ
มันหายไปได้ยังไงอ่ะ
ระวี น่าจะอยู่โรงงานยาเถื่อนถูกผู้พันอำนาจลาก
คุณหาจนทั่วหรือยัง
ทั่วแล้วค่ะ
ตัวมาลากตัวไปกับไอ้สอนน่าจะเป็นตึก
คิดว่ามันน่าจะมีคนเอามันไป
น่าจะเป็นไอ้สอน
เป็นไปได้ยังไงครับ
น่าจะเป็นโดนผู้พันอำนาจจับตัวมาโรงงานยาเถื่อน
ที่นี่มีแต่พวกเราอยู่นะครับ
ก็พวกเราเนี่ยแหละค่ะที่เอามันไป
น่าจะเป็นผู้พันอำนาจจับตัวไป
น่าจะเป็นมะลิกับทองปลิว
น่าจะเป็นไอสอนถูกจับไปหาผู้พันอำนาจแล้วก็โดนตบหน้าแล้วก็หัวเราะ
เอาไปแลกตัวคุณแสงระวีอะค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริง นักสู้พันข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดี
นักสู้วันกันเนี่ยว่ารู้จักฉันดี
เขารู้เจตนารมณ์ฉัน
เขารู้เจตนาลมฉัน
ว่าคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์
ก็คือการจับพวกเพียวยิก
เขาจะต้องไม่เอาหลักฐานสำคัญ มาแลกตัวฉันกลับไป
มาแลกตัวฉันกลับไปนี่แหละแสงระวีอยู่ผู้เสียหายโดนล็อกตัวอยู่ห้องเก็บของที่ตึกยาเถื่อน
คุณประมาณผิดแล้วล่ะคุณแสงระวี
คุณประเมินผิดแล้วล่ะนี่แหละใส่ลิงก์เข็มฉีดยามาแต่เห็นจริงๆด้วยมาแรกๆยังไม่มีมาจริงมีจริง
ต่อให้นักสู้พันข้าวเหนียว จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
แต่แข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
รู้จุดอ่อนเขาอยู่ดี
อ๋อ
จุดอ่อน
ใช่
ใช่
ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แค่ ที่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน
ถ้าคิดฆ่าฉันเพื่อให้เขายอมแพ้
เพื่อให้เขายอมแพ้ คิดผิดละ
คิดผิด นักสู้วันข้าวเหนียวจะยังไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
<laughs>
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ทำแบบนั้นน่ะ
ทำแบบนั้น
มันไม่ได้ผลอะไร
ไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
หน้ามรกต ยืนยิบยิบอิซูซุนี่แหละเข็มฉีดยาใส่ลิงเหรอ ยืนปันยืนเปิดกดเข็มฉีดยาเพื่อเล่นโปรแกรม
แกจะทำอะไร
น้ำเหลืองเครื่องบินนกเอร์ explorer อยู่ในเข็มฉีดยาอยู่ที่เข็มฉีดยาน้ำสีเหลืองๆเหรออยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรออยู่ที่คนร้ายโดนจับตัวอยู่โรงงานยาเถื่อนเหรอ ติดตามรายชื่อผู้ได้รับรางวัลรถยนต์รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จากกิจกรรมละครจากกิจกรรมละครนักสู้พันข้าวเหนียวได้ทาง www.ts7.com ใบอนุญาตเลขที่ 202805-2810/2553 ออกณศูนย์บริการประชาชนกรมการปกครอง